คำเตือนรายการประเภทนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเหมาะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านผู้สูงอายุที่ต้องเป็นช่างจำเป็นโดยไม่ตั้งใจหรืออยากศึกษาเนื้อหาด้วยตัวเองผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า1 8ปีควรได้รับคําแนะนำจากผู้ใหญ่จึงไม่ควรรับชมรายการตามลำพัง สวัสดีครับวันนี้ครูจะมาสอนวิธีการทําชั้นวางของง่ายๆด้วยตัวเองนะครับในที่นี้ครูจะทําทั้งหมดอยู่4ชั้นนะครับเหล็กฉาก1เส้นนะครับมีความยาวอยู่ที่3เมตรนะครับตัดออกมาทั้งหมด12เส้นแล้วก็ด้านขวางนะครับให้ตัดความยาวอยู่ที่40เซนติเมตรนะครับเราจะตัดทั้งหมด8เส้นนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะนําเหล็กฉากนะครับขนาด1เมตรห้าสิบนะครับมาวางเป็นคู่ขนานกันนะครับแล้วก็ขวางด้วยเหล็กฉากขนาด40เซนติเมตรนะครับเพื่อทําเป็นขาหนึ่งด้านก่อนเราจะทําแบบนี้นะนะครับทั้งหมด2เส้นนะครับหรือว่า2ขานะครับผู้ใช้การขันโดยใช้สว่านเอานะครับในที่นี้ ตอนนี้ครูก็ทําถึงอันที่2แล้วนะครับครูก็ทําการยึดน็อตเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ครูก็จะนำ แผ่นเหล็กฉากนะครับขนาด1 5 0ซติเมตรนะครับทำการขวางนะครับเพื่อแบ่งเป็นชั้นนะครับเราจะเริ่มทำจากชั้นแรกกันก่อนเลย หลังจากนี้ก็จะทำการยึดน็อตให้แน่นนะครับเหมือนเดิมแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปต่อไปนักเรียนอยากให้ครูทำอะไรนะครับสามารถโพสไว้ใต้คลิปหรือคอมเมนต์กันได้เลยนะครับครูจะมาตอบให้ทุกคลิปและคอมเมนต์นะครับขอบคุณครับ